สวัสดีค่ะ พามาปล่อยงัวค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าบรรยากาศดีดีเนาะค่ะ บ่หนาวแล้ว เซาหนาวแล้วจ้า ส่วนพ่อบ้านเนาะค่ะ ปล่อยงัวออกไปเนาะค่ะ ส่วนแม่เก๋ก็เอางัวแม่ลูกอ่อนลงมาล่ามอยู่หม่องอันป่าข้าวโพดเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ตัดต้นข้าวโพดไปเบิดแล้วเนาะค่ะ ปลูกข้าวโพดไว้อยู่นี่ก็พอได้อยากได้กินเนาะค่ะ ต้นมันก็เอาไปให้งัวเมื่อวานค่ะ สำหรับยามมื้อเช้านี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็เอางัวแม่ลูกอ่อนแม่นี่ลงมาล่ามใส่หม่องป่าเลยเนาะค่ะ ป่าหญ้ามัน พอได้เล็มได้อยากอยู่ดอกค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งจากหญ้าแล้วก็เขียวดีดีเนาะค่ะ มื้อนี้ เบิดนี่ก็คงน่าจะอิ่มอยู่ บรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านเฮากะ ไผมีงัวกะปล่อยงัวเนาะค่ะ เอางัวออกมาปล่อยมาเลี้ยงเนาะค่ะ ส่วนผู้ใดเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดภูเพิ่นก็สิขี่รถไถไปไร่ไปนาเนาะค่ะ ไปปลูกมันปลูกอ้อยเพิ่น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลงทุนอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องคนใดที่เพิ่นเฮ็ดไร่ สำหรับแม่เก๋บ่มีไร่ก็นี่ล่ะค่ะ ลงทุนเทื่อเดียวก็เลี้ยงไป ราคาบ่ได้ก็ยังต้องเลี้ยงคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับงัว มื้อนี้ออกมาทุ่งนาเนาะค่ะ ว่าจะมาเบิ่งพื้นที่ที่กำลังจะเฮ็ดคอกเป็ดเนาะค่ะ พ่อบ้านเพิ่นบอกว่าให้ออกมาเบิ่งเนาะค่ะ ก็มาคุยกันว่าจะเอาแบบใด ว่าจะสั่งเสามาหน้าใดเนาะค่ะ พู้นอยู่ทางเทิงคูสาพู้นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเนาะค่ะ ไฮ่นาของอีพ่อเพิ่น ปกติแล้วพื้นที่ตรงนี้เนาะค่ะ พ่อสาลีเพิ่นก็สิปลูกข้าวคือทุกปีนั่นแหละค่ะ ปลูกข้าวเฮ็ดข้าวคือกันเนาะค่ะ เบิดไฮ่ เวลามันเกี่ยวข้าวออกแล้วก็เป็นพื้นที่ว่าง น้ำก็บ่มี เพราะว่าปีนี้เอาน้ำขึ้นไปปล่อยใส่สระข้างเทิงเนาะค่ะ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ เพราะว่าทุกปีนี่อีพ่อเพิ่นสิปล่อยปลาไว้อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ปล่อยปลาไว้ข้างล่าง ทีนี้เห็นผลตอบรับแล้ว จักว่าปลาหายไปไสเบิดค่ะ บ่ได้นอนเฝ้าทางล่างเนาะค่ะ ไปอยู่แต่ทางเทิง ทางล่างกะจากปลาที่เฮาปล่อยหลายๆ มันกะบ่เหลือ ก็เลยเอาน้ำขึ้นไปทางเทิง ก็เลยปล่อยพื้นที่หม่องนี้ให้มันเป็นพื้นที่ว่าง ก็เอาไว้ถ้าปลูกข้าวโพดแน่เนาะค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หญ้ามันเกิด เอางัวลงมาล่ามไฮ่นาเจ้าของ งัวน้อย ติดแม่อ่อนต้อนเบิ่งค่ะ แม่ย่างไปซ้ายก็ย่างนำก้น งัวน้อยก็บ่ทันได้ฮอดเดือนเลยเนาะค่ะนี่ เพิ่นเพิ่งจะคลอดมา แต่เพิ่นก็โตใหญ่ใหญ่พี่น้องค่ะ หนอกใหญ่ๆ สูงๆ เลย แต่ก็เป็นตัวผู้เนาะค่ะนี่ เพิ่นย่างนำก้นแม่ แม่เล็มหญ้าหม่องใดก็ย่างนำก้นเนาะค่ะเบิ่ง เบิ่งคือจั่งงัวน้อยสิโตใหญ่เนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้เอาไปนำหมู่ เพราะว่าเพิ่นโตใหญ่ก็จริง แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้แข็งแรงปานใด เพราะว่างัวก็หัวตะออกแหมค่ะ ก็เลยยังบ่ทันได้กล้าปล่อยไปไกล ย้านเพิ่นเมื่อยเนาะค่ะ ก็ให้เล็มกินนำนาเจ้าของซะก่อน ให้เพิ่นได้จักเดือนก่อนเนาะค่ะ จั่งจะเอาไปนำหมู่ เพราะว่าตอนนี้หญ้าอยู่นาเจ้าของก็พอมีได้เล็มอยู่ ตอนนี้การเลี้ยงงัวของแม่เก๋กับพ่อบ้านก็เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงแหน่แล้ว เพราะว่ากำลังคุยกันอยู่เนาะค่ะว่าเฮาจะต้องลดจำนวนงัวลงเนาะค่ะ เลี้ยงอยู่คือเก่า แต่ก็สิเลี้ยงในปริมาณที่น้อย เอาแต่เพาะแม่ใดที่เฮาอยากจะเอาไว้เนาะค่ะ ส่วนนั้นแม่ใดที่เฮาบ่อยากเลี้ยง เฮาก็จะปล่อยออกไป ตอนนี้ก็รอนายฮ้อยเพิ่นเข้ามาเบิ่งอยู่คือกันเนาะค่ะ งัวผู้โตใหญ่ก็จะขายออก เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันก็เป็นอันตรายกับคนนำเนาะค่ะ เลี้ยงไว้ก็บางทีมันมีอันตัวแม่ที่เป็นสัตว์จั่งซี้ มันก็สิหวง แล้วมันก็จะอาจจะทำร้ายเฮาได้เนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าต้องขายออกแล้วเนาะค่ะ งัวผู้โตใหญ่อยู่นี่ ถ้าพอได้ราคากันก็คงจะต้องปล่อยออกไป เพราะว่ามันก็มีงัวผู้น้อยอยู่นี่ ส่ำน้อยๆ ส่ำนี้เนาะค่ะ สองตัว แล้วก็ใหญ่กว่านี้ ปีหนึ่งก็มีอยู่ตัวหนึ่ง สรุปแล้วงัวผู้ของแม่เก๋ตอนนี้ก็มีอยู่สี่ตัว รวมกับตัวใหญ่เนาะค่ะ นี่ก็คงจะปล่อยเนาะค่ะ ให้งัวเล็มหญ้าอยู่นี่ ส่วนแม่เก๋ก็คงจะขึ้นไปทางเทิงคือเก่า ไปเบิ่งพื้นที่ที่จะเฮ็ดคอกเป็ดกัน งัวเบิ่งพุ้น ยืนแนมเบิ่งเฮา คันบ่ออกก็แล่นอ้อมคอกอยู่ค่ะ ลิโตนสัตว์ จั่งใดก็ต้องได้ออก พอมีผักบุ้งได้กิน พอมีหญ้าเนาะค่ะนะ ก็คงจะอิ่ม ก็คงจะปล่อยให้กินให้ถึงเวลาประมาณ 11 โมงเนาะค่ะ จั่งจะเอาเข้าคอก เดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นสิเป็นคนมาเอาเข้าเองเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาลงมาล่ามไว้ให้ เบิ่งหญ้าเขียว เขียวดีดีค่ะ เบิ่งหญ้าอยู่นี่ก็งามคือกัน เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นอันหม่องท่อที่เฮาปล่อยน้ำลงไปใส่ต้นข้าวโพดเนาะค่ะ มันก็สิมีน้ำแบบว่าซึม หญ้าเพิ่นก็เลยงาม บางคนเขียว วิถีชีวิตอยู่บ้านเฮาตื่นเช้ามาก็มีหน้าเวียกค่ะ บ่แม่นว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานบริษัท ตื่นเช้ามาสิบ่มีงานเนาะค่ะ ก็มีงานรองรับเจ้าของเนาะค่ะ ที่เฮาวางแผนกับมาอยู่บ้านกันก็แบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดเวียกของเจ้าของไป ต้นพร้าวก็ปลูกแต่โดนแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ปลูกปุ๊บก็ถมดันไฮ่นา ดันคันแท พอสาลีเพิ่นดันแบบว่าบ่อยเกินไปเนาะค่ะ มันก็ถมต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวก็เลยบ่ได้ใหญ่จักเทื่อ ปลูกมานี่บ่แม่น 3 ปี ห้อมสิ 4 ปีแล้ว ปลูกต้นมะพร้าวเทิงคูคันแท แต่ก่อนกะเพิ่นกะสิเฮ็ดเกษตรผสมผสานอยู่ด้านล่างเนาะค่ะ แล้วทีนี้ได้เอามาเฮ็ดคอกงัวอยู่ทางเทิง มันก็เลยบ่มีเวลาได้มาเบิ่งอยู่ด้านล่าง มันก็เลยกลายเป็นว่าด้านล่างก็เลยได้เป็นการปล่อยทิ้งเนาะค่ะ เบิ่งนี่ มะพร้าวกำลังออก หม่องนี้พ่อเพิ่นก็เปิดน้ำใส่เนาะค่ะ เปิดน้ำใส่ต้นมะพร้าว กำลังแตกแซงออกมาเรื่อยๆ ด้านคูคันแทก็เป็นกกบักม่วง เบิ่งปลา ว่าแต่ขี้ไก่ย่อยลงเนาะค่ะ ญาติกันบุบบับบุบบับอยู่ข้างล่าง ไก่มันออกไข่มันกระแตก นี่พื้นที่ที่เฮาสิเฮ็ดคอกเป็ดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ก่นหลุมไว้แล้ว เดี๋ยวมื้อนี้สิสั่งเสาเนาะค่ะ ต้องไปสั่งเสามาลง ว่าจะให้เพิ่นมาตั้งให้เลยเนาะค่ะนี่ เสาหกต้น เฮ็ดบ่ใหญ่เนาะค่ะ เฮ็ดพอให้เป็ดได้อยู่ กะอุปกรณ์กะนี่เลยค่ะ ไม้ยูคา แล้วกะเป็นไม้อันที่เพิ่นเลื่อยเนาะค่ะนี่ ซื้อต่อจากเพิ่น ที่เพิ่นเลื่อยไม้ขาย เสียงปลา เดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะค่ะว่าจะเป็นแบบใด การวางแผนเฮ็ดคอกเป็ดตอนนี้กะยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะเป็นจั่งใดต่อไป ตอนนี้กะพากันวางแผนไว้แบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันเนาะค่ะ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ คอกงัวของแม่เก๋ คอกไก่ คอกเป็ด มื้อนี้กะเข้าไปสั่งเสาซะก่อนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเสามา สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน ที่คอยเบิ่งคอยแยงช่องน้อยๆ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เก๋แนะนำนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ